สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลพลอยปฏิพัทธ์ออโต้เช่นเคยนะคะพลอยก็ยังอยู่กับรถตู้เย็นนะคะ ลูกค้ารถทำมาหากินนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าน้องป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถปี 2022 นะคะคันนี้ เดี๋ยวพลอยพาชมออปชั่นภายในรถและก็รายละเอียดคันนี้กันนะคะ สำหรับคันนี้จะเป็น TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง 2.4 ตัว ENTERY นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 22 แท้เลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตู้เย็น MPC นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าหมูป่าแล้วนะคะ โฉมใหม่แล้วนะคะ สีขาวสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีรถ มีงานที่เกี่ยวกับรถทำมาหากินนะคะพลอยแนะนำเลยนะคะ ตู้ใหม่มากนะคะ เราก็จะใส่แม็กคู่หน้าให้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ล้อกระทะผ่าคู่หลังให้แล้วใส่แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็คือออกไปก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะตู้เย็นคันนี้ เดี๋ยวไปชมภายในรถคันนี้กันค่ะ คันนี้ก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ นี่ค่ะ ภายในตัวรถก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้านี่สวยกิฟเลย มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้าคนขับด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็น 6 เกียร์ มีจอ DVD วิทยุ CD MP3 มีพร้อมเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 ฟโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสวยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ TOYOTA REVO เครื่อง 2.4 ปี 2022 น้องป้ายแดงนะคะ ตู้เย็น MPC นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 650,000 บาท 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยกิฟเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ